ประนมหัตถ์น้อมเกล้าพระภูมินทร์ พระเป็นปิ่นหทัยรัตน์พิพัฒน์ศรี ภูทะเลศทรงศักดิ์วงศ์จักรี พระภูมินามเกริกก้องกังวานไกล ประดุจดังรังสีมาส่องสว่าง น้อมนำทางทวยราษฎร์ชาติสดใส สองพระหัตถ์สองพระเนตรหนึ่งพระทัย รวมเป็นหนึ่งในดวงใจของปวงชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธีรพร จิระรัตนากร ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทตรัง พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทตรัง